ตอนนี้ให้พี่น้ำคืนแล้วนะผม อันนี้ประสบการณ์ครั้งแรกนะผมที่ได้ขึ้นอย่างนี้นะ ใช่ไหมพี่น้ำ
ใช่ รู้สึกเสียวอยู่นะ
<laughs> เออ ร้อนมากทุกคนเนี่ย
ได้ยินเสียงอะไรนะคะดังมาจากทางนู้นเลย นู่นนะทางนู้นเลยทุกคน เหมือนมีคนตัดไม้อันนี้เรื่องจริง
เขาว่า เขาว่าพี่น้ำ
ไม่รู้ไม่รู้
ตอนนี้เป็นเวลาตีสองนะทุกคนฝนตกนะคะ ฝนตกอากาศดีเลยแหละ ส่วนน้องพกาก็อยู่ข้างนอก นู่น
ไม่นอนเจือนเนี่ย
กำลังทอดเปอยู่นะคะ เพราะว่ามันเปียกเนาะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้ำนะคะ วันนี้น้ำก็พาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเข้าป่าอีกเช่นเคยเนาะแล้วน้ำเองก็ไม่ได้มาคนเดียวนะ วันนี้น้ำมากับน้องพกาเลยจ้า
สวัสดีครับ อยู่ผมพกาฟรีเดย์นะครับผมสไตล์เดิมๆนะครับผม
อ่าช่วงนี้ก็จะเจอเราสองคนบ่อยหน่อยเนาะไม่มีใครครบนะทุกคน
ใช่
<laughs> ช่วงนี้ก็เลยก็ต้องมากันสองคนนะพูดเล่นนะคะอ่าเราก็ว่างกันอยู่สองคนนะเนาะคนอื่นไม่ได้ว่างกับเรานะคะก็จะเจอกันบ่อยนิดนึงวันนี้เราสองคนก็มีภารกิจ
ใช่
อ่ามาตามหา ห้างของน้องแจ็คเนาะ
ใช่
เนาะเราก็มากันแบบ ไม่รู้ว่าเราจะเจอหรือเปล่านะถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไร เนาะการเนาะใช่ไหมแต่
ถ้าไม่เจอแล้วก็หานอน
แต่คาดว่าน่าจะเจอนะทุกคน เนาะเพราะว่าห้างน้องแจ็คเนี่ยน้ำกับน้องพ่อกายยังไม่เคยมาเลย โอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะไปค่ะเหนื่อยมากๆทุกคนป่าที่นี่ก็จะเป็นป่าไม้เต็งนะคะไม้เต็งเลย ตอนนี้น้ำกับน้องพกาก็ อ่า เดินมาได้สักพักแล้วเนาะ
ใช่
เราก็ขึ้นเขาตลอดเลย เหนื่อยมากๆตอนนี้ร้อนด้วยนะวันนี้อากาศร้อนด้วยอ่ะเอ่อน้ำก็ไม่เข้าใจนะว่าบ้านน้ำเนี่ยมันเป็นฤดูอะไรกันแน่จริงๆแล้วอ่ะ เดือนนี้เป็นหน้าหนาวเนาะแต่มันมีทั้งฝนทั้งร้อนทั้งหนาวปนกันไปหมดเลยเนาะ ไปต่อกะ เหนื่อย กา
เฮ้ย
เรานั่งพักกันก่อนไหม
โอเคได้
เหนื่อยมากขอนั่งพักก่อนนะทุกคนเพราะว่ามันร้อนอะร้อนมากเลย
อบอ้าวจริงๆเลยวันนี้
ใช่ อบอ้าวมาก โอ้ยร้อน
ทำไมมันต้องร้องขนาดนี้
ไม่รู้มันอบอ้าวนะ
จ้ามันอบอ้าว
แต่ว่าเหมือนฝนมันจะตกด้วยแหละดูท่าทางอะ
อืม โอ้ ป่าป่าเตียงกลางก็สวยเหมือนกันนะ
อืม
ทั้งๆที่ต้นไม้จะเยอะนะพี่น้ำเนอะ มันมีอีกอย่างหนึ่งพี่น้ำ มันเป็นต้นไม้อย่างนี้แหละ รากมันอ่ะนะ จุดไฟติดง่ายดี
เนาะเหรอ
เหมือนมันมี
อ๋อมันมียางมันใช่ไหมอืมอืม
ใช่ใช่ใช่มันมียางมัน ผมก็ชอบเลย
อืม
ที่ผมไปเรียนที่โน่นมานะผมเดินป่าผมเจอเอามาเอามาด้วย
อ่าเอามาก่อไฟ
ทำเป็นใช่ทำเป็นเชื้อไฟอย่างนั้น
อือฮึ
มันติดง่ายดีไงพี่ แบบว่าฝนตกอย่างนั้นเออเอาไว้ป้องกันตัวดีมาก
อ่าฮะ ไปไปต่อ พระอาทิตย์ส่องตาลงมาละ <laughs> ทุกคนตอนนี้น้ำก็ หลังจากน้ำนั่งพักได้สักพักหนึ่งแล้วก็เดินมาได้อีกสักพักหนึ่งเนาะ ตอนนี้เหมือนจะเจอห้างน้องแจ็คแล้วนะคะโอ้ยดีใจจัง เนาะจะได้พักแบบ ให้เต็มที่ไปเลยทุกคน โอ้โหห้างน้องแจ็คเนี่ย หลังใหญ่นะแล้วก็สวยเลยทีเดียวทุกคน
ครั้งแรก
เดี๋ยวน้ำจะ
ครั้งแรกในชีวิต
ไปถ่ายให้ดูใกล้ๆนะคะ
ที่ได้มาถึง
นี่เลยค่ะห้องห้างน้องแจ็คก็ อ่า ก็สูงพอสมควรนะทุกคนเดี๋ยวน้ำจะไปยืนเทียบให้ดูเนาะ น้ำจะยืนเทียบให้ดูเลยว่ามันสูงขนาดไหน
เวลา
กายอย่าบอกนะต้องปีนไอ้ ไม้ไผ่อันเนี้ย
ใช่
โอ้ นี่เลยทุกคนน้ำมายืนเทียบให้ดูแล้วเนาะ ก็ สูงนะ <laughs> สูงแล้วก็นี่ ทางขึ้นนะต้องปีนขึ้น อ่า ไม่รู้ว่าน้ำจะปีนขึ้นได้หรือเปล่านะก็ต้องลองกาเดี๋ยวให้พี่ขึ้นก่อนนะแล้วกาถ่ายให้พี่นะ
ใช่ ใช่ไม่ลองไม่รู้นะครับผมประสบการณ์นะครับผม
โอเค ทุกคนเดี๋ยวน้ำจะขึ้นไปนั่งพักข้างบนเลยเดี๋ยวให้พกาถ่ายให้
ใช่ อ่าไม่ลองไม่รู้ใช่ไหมพี่น้ำอ่ามันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกใช่ไหม
อือฮึเอา อ่ะฮะ
โอเค
เอายัง
อ่าจัดเต็มเลยพี่น้ำ
ไป ดูเหี้ยปะ ไปไปเราก็ดูเหี้ยปะ อ่าทอดอย่าเลยทอดตัวตีมือ
ลงไปวะท่อจัง
ทอดอย่าเลยฮะ
ฮะ
ทอดอย่าเลยยีอี
นี่นี่นี่ผมสอนเนี่ยอ๋อเอามากล้องมา นี่คืนอย่างนี้ ทีละช็อตทีละช็อตไม่ใช่ทีละช็อตเขาเรียกยังไงนะพี่น้ำอ๋อทีละข้างนี่ขึ้นอย่างนี้
ฮะทีละขั้น
นี่ <laughs> เราจะล้วงผมไม่รู้นะ
ก็นั่นน่ะดิ
ไม่ลองไม่รู้นะผมพี่พี่อันนี้เราต้องฝึกไว้ก่อนแล้ว
อ่าฮะ
นี่จะขึ้นอย่างนี้พี่น้ำเราต้องจับสองครั้ง
โอเคมา ได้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 
นี่ตอนนี้ให้พี่น้ำขึ้นแล้วนะผม อันนี้ประสบการณ์ครั้งแรกนะผมที่ได้ขึ้นอย่างนี้นะใช่ไหมพี่น้ำ <laughs> เออ
ใช่ รู้สึกเสียวอยู่นะ
ร้อนมากทุกคนเนี่ย
กามันขึ้นไม่ค่อยถนัดอ่ะ
ฮะ
มันขึ้นไม่ค่อยถนัดอ่ะ ก้าวต่อไปมันสูงสูง
ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึง อย่าใจร้อน อืม
ทำไมไม่ทำบันไดเนาะ
บรรยากาศดีดีนะครับ
ถึงแล้ว โอ้ยขาติด ถึงแล้วถึงแล้ว ทุกคนเมื่อกี้ที่น้ำขึ้นมาน้ำ แอบขาสั่นนะเพราะว่ามันไม่มีบันไดเนาะมันเป็นแค่ท่อนไม้แล้วก็ทำเป็น ลองลองแบบให้เราเสียบขาเข้าไปได้เนาะก็อืมประสบการณ์ใหม่เนาะ แต่ว่าขึ้นมาถึงแล้วแบบลมเย็นมากๆมากๆเลยนี่ข้างบนก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะนี่เห็นไหม
ผมก็อยู่นี่นะ
อ่าฮะ เนาะ
ไม่ไม่อยากจะไม่อยากจะนึกถึงนะผมว่าจะได้มา
ดีมาก
ห้างของพี่แจ๊คครั้งแรกสำหรับในวันนี้นะครับพี่ๆครับ
ๆอ่า อ่าฮะ เย็นเนาะ
ใช่
สูงอยู่นะ
ใช่ครับส่งอ่ะ
สูง
โอ้ย
เดี๋ยวเราจะนั่งพักกันก่อน
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า
เนี่ยถ้าจะทำอีกชั้นหนึ่งก็ได้เนี่ย
เราสองคนเนี่ยจะได้มาห้างของพี่แจ๊ค สำหรับในวันนี้นะ นะพี่น้ำนะ
อือฮึ เย็นนะเย็นทุกคน
ใช่
เวลาได้ขึ้นมาข้างบนเนี่ยเย็นมากๆนะ
ทำไมนกเยอะจังพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
จิ๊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 เสียง ไอ้นกนี่มันกินยอดอะไรนะ
หลังจากนี้น้ำกับน้องพกาก็จะนั่งพักยาวๆหน่อยหนึ่งนะทุกคน
ใช่
แล้วก็ยุงเยอะมากเลยอ่ะข้างบนเนี่ยแต่น้ำคาดว่าช่วงเย็นๆไม่น่าจะมียุงแล้วเนาะ
ใช่
เดี๋ยวช่วงเย็นๆก็เราจะก่อไฟกันเนาะเพื่อไล่ยุงเนาะโอเค
ผมนอนเมื่อคืนผมรู้สึกอะไรไม่รู้พี่
รู้สึกอะไร
ผมลุกขึ้นตื่นดู
อือฮึ
ผมไปเตะโดนยุงล้มเลย
ตลกเนาะทุกคนเตะยุงล้มเนี่ยโอเคเดี๋ยวน้ำขอพักผ่อนหน่อยนะคะ ตอนนี้ฝนตกนะทุกคน กา
อืม
เราต้องกางไฟชีตเปล่า
อืมเอาไฟชี้มาเลย
อ่ะ
เอาไฟชี้พี่มาเลย
กา อยู่ในกระเป๋าอยู่ในกระเป๋าพี่
ว่างดี
โอเคทุกคนตอนนี้ฝนตกเนาะเดี๋ยวเราต้องกางไฟชีตนะคะไอ้ที่อ่า อะไรนะเขาเรียกว่าหลังคาเนี่ยเนาะมันก็ไม่ได้คุมเราร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเห็นไหมมันเป็นรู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 เต็มเลยอะแล้วฝนก็มาแล้วเนาะโอเค
เราต้องเข้าใจนะพี่ๆนะเพราะว่ามาเออมันน้อยนะพี่นะ
ใช่
อ๋อน่าฝนตกพี่
หายไปแล้ว <laughs> ฝนหายไปแล้ว
<laughs> ทำได้ไงวะเนี่ยฝน
จะจะไอ้นี้ก่อนเปล่าหรือว่าจะกางไว้ก่อนเปล่า
กางไว้ก่อนก็ได้
เพื่อความปลอดภัยเนาะ
เนาะ
ถ้ามันมาแล้วคือไอ้นี้นะเราเปียกหมดนะ
เราไม่รอดแน่นอน
ใช่ กลางยังไง คุมไปนั่นน่ะเหรอ ฮะ
เราไป เย็นนะหรอวะ
ได้ปะ
เดี๋ยวผมเย็น
โอเค
อืมได้
ดึงได้ปะล่ะฝั่งโน้นอะได้ไหม
ได้ได้
ได้นะ เราคุมไว้เฉยๆครับเออกันไว้ ต้องดึงฝั่งนู้นอะ มันดึงไม่ได้อะจ้ะ อ้าวหายถ่ายปุ๊บหาย ทุกคนน้ำเปิดกล้องปุ๊บหายค่ะเมื่อกี้จะให้ฟังเสียงนกเนาะมันร้องแบบ
ดูเลยดี
ดังมากๆตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงครึ่งแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะอ่าก่อไฟนะคะก่อไฟเสร็จแล้วเราเราจะกินข้าวเนาะเพราะว่าตอนนี้น้องพกาบอกว่าหิวข้าวมากๆแล้วนะคะไปเดี๋ยวจะให้พกาติดไฟเนาะ ไปไปติดไฟ ตอนนี้น้องพกาของเราก็ติดไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราก็จะกินข้าวแล้วเนาะกาเนาะ เพราะว่าพกาบอกว่าหิวแล้วพี่น้ำกินข้าวกันดีกว่าไปกินข้าว กับข้าวทั้งหมดนะคะทุกคนน้ำก็จะเอามาจากบ้านเลยเอามาจากบ้านหมดเลยเนาะ นี่ ข้าวก็เอามาจากบ้านเหมือนกันนะคะ ห่อมาเลย เนาะ เพราะว่ามาที่นี่เราก็ไม่อยากมาหามาทำอะไรแบบให้มันเหนื่อยแล้วนะทุกคน
ในตัวน้อยตัวน้อยมีป่ะ
เวลา ให้เจ้าละบะ เอามานี่ไง
อ๋อนี่
อืมประการนี้ทำให้ตกอกตกใจมากินข้าว นี่เนาะทุกคน น้ำเอาน้ำพริกมาจากบ้าน ไข่ต้ม ลูกชิ้น แล้วก็มีปลากระป๋องนะคะปลากระป๋องเนาะ
เปิดกระป๋องเปิดไม่ได้
อ้อกว่ากาบ้าอ้อปะ
ฮะ
บ้าอ้อปะ
เปิดไม่ได้
กิน ไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวกินไม่หมดกินไม่หมดแล้วเดี๋ยวเราทิ้งแล้วมันเสียของ
อืม ยอดเลย
มั่นใจ
มันจอย
กินข้าวดีกว่า
มันนี่ดอไปหนู โอเค
เราเอามะม่วงมาด้วยนะทุกคน นี่กับข้าวของเราก็ประมาณนี้เลยแค่นี้ก็เนาะ อร่อยแล้ว
Mango
อือฮึ นะฮูบะ กินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อย
พลาสติก
พาชิละ อุ้ย แกะไข่ก่อน ไปตีแล้วไหนอภัย
อืม ไปไปซีแล้วอ่ะ
นี่เลย กินจ้ะ
E G G X อาดิเนี่ย
อืม อร่อยไหมปะกา
อ่า
อร่อยไหม
อร่อยครับพี่
<laughs> เป็นไรยิ้มเป็นไร
อร่อยครับ
<laughs> ทุกคนเห็นไหมตอนนี้เป็นเวลาหกโมงยังกา
น่าจะแปดโมงแล้วพี่
แปดโมงโอเคเนี่ยมันก็มืดแล้วเนาะแทบจะไม่เห็นหน้าเอ่อน้ำกับน้องผักกาดแล้วเนาะโอเคเราสองคนก็กินข้าวเสร็จแล้วเนาะ
อ่า จะ
หลังจากนี้อ่าขอนั่งพักยาวๆแล้วก็เราไปเจอกันอีกทีหนึ่งตอนค่ำๆเลยนะคะทุกคนเนาะ ทุกคนตอนนี้ไม่รู้ว่าน้ำกับน้องผักกาดเนี่ยได้ยินเสียงอะไรนะคะ
ใช่ใช่
ดังมาจากทางนู้นเลย นู่นน่ะทางนู้นเลยทุกคน เหมือนมีคนตัดไม้อันนี้เรื่องจริง เงียบ
นั่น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 
การเงียบก่อน
ใครวะ เขาว่าไม่นะ
ไม่รู้ไม่รู้ คิดว่าเป็นใคร
ไม่รู้อะ
ทุกคนเหมือนเสียงตัดไม้เนาะ เหมือนเสียงตัดไม้ ทุกคนได้ยินชัดไหมเอ่ย ชัดเลยเนาะ
ไม่เห็นอะไรสว่างเลยนะ ไฟก็ไม่สว่างเลยนะ
ไม่รู้ว่าในกล้องอะได้ยินหรือเปล่านะ
ใช่เสียงต๊อกต๊อกต๊อกเหมือนคนฟาน ต้นไม้นะผมก็เราก็ไม่ได้เห็นอะไรนะไฟชูไฟฉายก็ไม่ได้เปิดอะไรนะ
เพราะว่าตอนนี้ก็มืดสนิทแล้ว
ใช่
มืดแล้วทีแรกน้ำกะว่าน้ำจะอ่า มาเปิดคลิปแล้วก็จะเข้านอนแล้วเนาะทุกคนพอดีได้ยินเสียงพอดีเลย แต่ตอนนี้เสียงหายไปแล้วนะ
ใช่
หายไปแล้ว
ใช่คนจริงเปล่าพี่พี่คิง
ไม่รู้เหมือนกัน
นะ
เออ
เหมือนคนตัดไม้เลยนะครับพี่พี่
ค่ะเป่าไฟหน่อยให้มันติดขึ้นมาหน่อยไฟอะ นี่น้ำก็มัดเปลเสร็จแล้วเนาะส่วนน้องผักกาดจะนอนฝั่งนู้นเลยนู่นน่ะข้างนอกข้างนอกนู่นเลยเนาะ ส่วนน้ำนอนข้างในตรงนี้นะคะ อ่าตอนนี้เสียงก็ไม่ได้ยินแล้ว เสียงหายไปแล้ว
พี่คิดว่าใช่คนไหมเมื่อกี้
พี่ไม่มั่นใจอ่ะ
แรกนะ
ไม่มั่นใจเพราะว่ามันไม่มีแสงอะไรเลยไงแต่ว่าได้ยินแต่เสียง
ใช่
แต่เสียงนี่คือชัดเจนมาก
ใช่ชัดเจนมาก
อ่าฮะ โอเค ค่ะ หลังจากนี้น้ำกับน้องผักกาก็จะเข้านอนเลยเนาะ แต่เสียงอะหายไปแล้วนะคะ โอเค ทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะ หลับฝันดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ see you see see you tomorrow ครับผม
เจอกันพรุ่งนี้เช้า ค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลาตีสองนะทุกคนฝนตกนะคะ ฝนตกอากาศดีเลยแหละ ส่วนน้องผักกาก็อยู่ข้างนอก นู่น
ไม่ลอนเจือนไหม
กำลังทอดเปอยู่นะคะ เพราะว่ามันเปียกเนาะ เดี๋ยวน้องจะเข้ามาข้างในนะคะ เออบิลจุลุยเจน เดี๋ยวน้องจะเข้ามาข้างใน ส่วนน้ำก็เดี๋ยวจะนอนต่อนะคะ เนาะ นอนต่อโอเค เดี๋ยวเรามานอนฟังเสียง ฝนตกกันเนาะทุกคนเนาะโอเค เจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันใหม่เนาะ เมื่อคืนก็ฝนตกลงมากระหน่ำเลยนะคะ ทีแรกน้องผกานอนอยู่ข้างนอกใช่ไหม แล้วน้องก็เปียกน้ำก็เลยเรียกเข้ามาให้นอนข้างในนะคะ อ่า เช้านี้ก็เป็นเช้าที่สดใสเลยนะทุกคน แล้วเมื่อวานก็ อ๋อไม่ใช่เมื่อวานเนาะ เมื่อคืน เมื่อคืนน้ำกับน้องผกาจะปิดคลิปนอนใช่ไหมคะ ก็ได้ยินเสียงตัดไม้เนาะ แต่ก็ไม่เห็นแสงไฟนะ ตื่นเลยใช่ไหมกา เป็นไงนอนสบายไหมเมื่อคืน
สบายมากครับทุกคน
สบายเนาะ
ทีนี้พักยาวเมื่อคืน <laughs> ต้องรีบออกจากเปนะผมฝนตกหนักนะครับ
เอ่อฝนตก โอเค
ฝน
หลังจากนี้น้ำกับน้องผักกาดก็จะถ่ายภาพบรรยากาศตอนเช้าให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนได้รับชมกันเนาะ แล้วก็หลังจากนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านเนาะกาเนาะ
Let's go เหรอ
ค่ะ
อีให้พ่อมา อืม
ดูทำแรง
อืม อืม โอ้ยขอ
จนดันเดอร์
ตอนนี้เราสองคนก็เก็บข้าวเก็บของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็พร้อมจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ อ่าเราสองคนก็พาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนมาชม บรรยากาศใน ห้างสูงเนาะก็ถือว่าอากาศดีเลยทีเดียวทุกคนเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย
มาครับผม
ลื่นนะเนี่ยฝนตกเนี้ย อือหือ โอ๊ย ได้แล้ว